หน้าเลยอายพ่อ
อืม <laughs> ดูก้นนะเออ
ดูนี่ดูนอนนี่
อันนี้เอามือไว้นี่เนาะงอขานี่แล้วก็กระดูกสันหลังก็เป็นลำดีหมดเลยนะคะ
ค่ะโอ้หัวใจ
แล้วก็ ท้องแกก็ปิดหมดนะไม่มีอวัยวะที่ออกไปอยู่ข้างนอกเนาะปกติหมดแล้วเอามือไว้อยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
คราวนี้คว่ำหน้าจริงๆอ่ะคว่ำจริงๆละ <laughs> อันนี้หัวใจเต้นอยู่นี่นะคะ
อ่า
อยากดูหัวใจ
ต้องนอนตะแคงใช่ไหมถึงจะเห็นหน้านะ
เห็นหน้าใช่ใช่ต้องนอนตะแคง
อืมอืมอืม
เอา เริ่มไม่หนวดแล้วนะ
เริ่มไม่นิ่งเนาะ
ต้องเริ่มไม่หนวดแล้วนะเป็นพ่อ
ดิ้นไปดิ้นมา
คุณพ่อต้องไว้หนวดแล้ว
อ่ะเหรออ๋อ แต่ถ้าเกิดเห็นผู้ชายอ่ะ100%นะแต่ถ้าเกิดเห็นผู้หญิงเนี่ยหมอมักจะไม่ค่อยกล้ารับประกัน100%มันเคยมีพอเป็นผู้ชายเพราะว่าบางครั้งมัน
หลบอยู่
หลบอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ของแกแกอ้าขานะหมอก็ยังมั่นใจว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
อืม
แต่เกิดผู้ชายนี่ไม่เคยเห็นนะผู้ชายนี่100%ได้เลย
ทำไมนอนคว่ำเนี่ย
แม่ลุกขึ้นวิ่งกันไหม
อืม ตอนนี้คือรับฟังเสียงอะไรได้ไหมคะ
แกเหรอคะ บอกว่าเป็นเรื่องดีที่จะแบบให้ดนตรีพูดคุยกับแกดีนะคะเป็นเรื่องของจิตใจแต่ถ้าเกิดถามตามทฤษฎีเนี่ย มันไม่น่าได้ยินอ่ะ
อืม
อาจจะได้รับเป็นคลื่นสั่นสะเทือน
เออใช่แต่ถ้าเกิดสั่นสะเทือนอะแกได้ยินอยู่เนี่ยค่ะเหมือนถึงอายุครรภ์หนึ่งเนี่ยหมอจะให้นับลูกดิ้นถ้าเกิดว่าวันไหนดิ้นไม่ดีมาถึงอย่างเงี้ยค่ะหมอจะมีเครื่องมือในการปลุกให้แกตื่นนะอันนั้นคือแกได้ยินแต่ว่ามันจะต้องเป็นคลื่นที่เป็นแบบสั่นสะเทือนอะบางคนเอาโทรศัพท์ที่แกฟังอย่างเงี้ยไม่ได้ยินอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าถามว่าพูดคุยดีไหมหมอว่ามันก็ดีอยู่ ไม่ได้เสียหายอะไรก็คุยไปเผื่อได้ยินเนาะ
อุ้ย เด้งออกมาท้อง
ดิ้นมากเลยไม่อยู่นิ่งเลยดูสิ
ค่ะ วันไหนที่ได้กินเงาะกินผลไม้นี่ยิ่งดิ้นใหญ่เลย
เออยิ่งไร น้ำหนักแม่ถึงพรวดพรวดอย่างเงี้ยเนาะ
อืม กินดีเป็นกิโล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนาแข็งแล้วตะแคงแล้ว
แม่มาแล้วมาแล้วแน่ เห็นตาไหมลูกตา
อืม อ่า
มาทำสมาธิเนาะ
เอ๋
นี่ตะโม เอียงหน่อยหน่อยนอนเนาะ
อืมมันความอย่างเงี้ย
อืม
ความนอนความเนาะ เนี่ย
อืม
ความอย่างเงี้ย
แอบดู แอบดู ดูด้านนี้ไง
เอ้ยเห็นโพรงจมูกเลยเมื่อกี้
อ่า ลุกดิ้นนะ
อืม จมูก
จมูกโด่งไหม
ทำอะไรอยู่ข้างในนั้นเนาะ
ชอบเอาหน้าไปมุดด้านล่างเนาะ
ก็คือ
นิ่งแล้ว โอ้โห
มาล้างหน้าเหมือนกันเลยอืม
ที่เขาบอกว่าโรคพันคอนั่นมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
มันดิ้นอย่างงี้ดิ
เออใช่รกมันพันได้แต่ว่ามันมีน้ำมันจะไม่รัดหรอกค่ะไม่ต้องกลัวนะแต่อายุครรภ์เยอะขึ้นนะไอ้นั่นน่ะหมอจะกลัวนะคะแต่อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวบางคนคลอดออกมาปกติเลยรกพันทั้ง3รอบแค่ก็อยู่ได้ไม่มีปัญหานะคะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ถึงรกพันเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้จะให้ไปแกะมันก็ไปไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม
นั่นไม่ต้องกังวลเลย
อืม นี่กระดูกซี่โครงใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะตอนนี้หมออยากดูนะ อยากดูปากไอ้นี่เห็นปากแกเนาะ
อืม
นะคะ
อย่างนี้เขาจะเห็นปากแหว่งเพดานโหว่เลยไหมครับ
เออ ได้ค่ะถ้าเกิดแกยอมให้ดูชัดๆนะ เหมือนตอนนี้หมอพยายามแอบดูนิดนึง เนี่ยหน้าแก
เนี่ย อืม
ดิ้นดีมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
ต้องสี่มิติหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดอยากทำทำได้ไม่มีปัญหาค่ะบางคนเขาเก็บรูปตัวเองอะแต่ว่ามันจะทำได้แค่2ที่นะลานากับเชียงใหม่ล้าน
อืม
นะคะที่คุณพัฒน์ไม่ทำ
ที่นี่ไม่มีเหรอคะ
ที่นี่เคยมีแต่ว่ามันไม่ไหวคนไข้มันเยอะมากถ้าเกิดทำทีมันนานมากเนี่ยค่ะมันทำไม่ทันเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือที่เชียงใหม่รามกับที่ลานาค่ะจริงๆก็ไม่แพงประมาณ
อ๋อ อืม อืม
2,000 บาทเอง บางคนเขาก็อยากเก็บ